ค่ะ ผืนที่1จ้า เป็นลายผกาตรอบดอกมะเขือเบอร์1ค่ะ เป็นลายดอกมะเขือยอดฮิตติดชาร์ตแต่ว่าเป็นครามเคมีขนาด1x2 เมตรในคลิปนี้3ตะกอหมดนะจ๊ะ คุณผู้ชมจ๋าจะเซอร์ไพรส์นะคะ เพราะจริงๆแล้วผ้าไหมตอนนี้ 2,400 ไกด์แพทจะตรึงราคาเท่าที่ได้ แต่ขออนุญาตบอกราคาทั้งหมดในคลิปนี้ เป็นคลิปเป็นผืนสุดท้ายว่าจะให้ราคาเท่าไหร่เพื่อคุณผู้ชมได้ชม จบแล้วจะได้ช้อปปิ้งได้ถูกนะคะ เบอร์1นี้เป็นลายผกาตรอบนะคะ3ตะกอ นะคะ เชิงบนเชิงล่างเป็นพิกุลก็ใส่ได้ นะคะหมายถึงว่าข้างบนข้างล่างนี้ได้หมดนะคะ แต่ว่าข้างในจะสีซีดคือ3ตะกอนะคะ นี่ไกด์แพทให้ชมค่ะ นี่นะคะ นุ่ง ให้ดูลักษณะของผ้าไหม เบอร์1ค่ะเดี๋ยวนางแบบ จะนุ่งให้ชมนะคะ นางแบบจะนุ่งให้ชม <laughs> รองเท้าส้นสูงใส่กับผ้าไหมทำให้เราดูสูงขึ้นค่ะ ดูสูงมากๆเลยนะคะนี่คือปากกาตรอปเป็นคลามเคมีค่ะเบอร์1จ้ะให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น ให้ดูใกล้ๆนะคะ ปากกาตรอป ดอกมะเขือใครยังไม่มีคลามแต่ว่าเป็นคลามเคมีนะคะ ให้คุณผู้ชม ได้ช้อปปิ้งสำหรับผืนที่1ค่ะ ค่ะต่อไปเป็นเบอร์2ราคายังไม่บอกจะให้ราคาเท่ากันนะคะเพื่อช่วยเหลือคุณผู้ชมที่เดินทางมาไม่ได้ที่ตลาดนัดไงแล้วก็ไกด์แพทเลือกมาจาก ร้านค้านะคะอันนี้เป็นลาย ขอเจ้าฟ้าแบบว่าสีออกเป็นเทานะคะ สวยดี คลิปนี้ราคาเหมาจ่ายจ้ะ <laughs> เหมาจ่ายเท่าไหร่ต้องมาลุ้นกันนะนี่คือลายผ้าไหมนะคะตะขอ ขอเจ้าฟ้าแล้วก็มีเชิงล่างเป็นต้นสนนะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ คลาสสิกมากไหมคะคุณผู้ชมไกด์แพทจะนุ่งให้ชมค่ะ นี่นะคะ เมื่ออยู่ในตัวนางแบบ นะคะ ในตัวยางแบบ มาไม่ได้ช้อปปิ้งไม่ได้ มาถึงสุรินทร์ไม่ได้ก็ชมผ่านช่องไกด์แพทเพราะว่าไกด์แพทเลือกมาส่งถึงบ้านท่านนอนดูนั่งดูก็ได้สำหรับเบอร์2นี้ ลายขอเจ้าฟ้านะคะราคาเท่าไหร่มาลุ้นกันนะคะสีเทาเทาเงินนะคะ บางท่านไม่เคยเห็นใช่ไหมดูกันใกล้ๆเลยนะ นี่เลย นี่สำหรับเบอร์2ค่ะ เบอร์2ให้คุณผู้ชม ได้ช้อปปิ้งจ้า ต่อไปเป็นเบอร์3ลายร้อยดาว ร้อยดาวร้อยเดือนร้อยดาวเป็นการมัดหมี่ที่ไม่ง่ายเพราะว่าเล่นสีนะคะมีสีแดง สีเหลืองสีเขียวสีฟ้าท้องผ้าเป็นเม็ดมะขาม นะคะสวยมากถ้าไม่สวยไม่ละออจะนับจะนอยจะนายไม่เลือกมาฝากนะคะเบอร์3นี่ เห็นไหมคะ เชิงบนเชิงล่างคือเป็นพิกุลก็คือ จะสลับอันนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันนะคะนี่เบอร์3ติ้งแนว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 ร้อนค่ะคุณผู้ชมถ่ายทำอยู่นี่ร้อนมากนะคะ นี่ เมื่ออยู่ในตัวคนนู้ยนะคะงามบอ นะคะเดี๋ยวไกด์แพทจะนุ่งให้ส้มค่ะเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะร้อยดาว สีคลาสสิกมากเพราะว่าไม่ได้เข้มมากนะคะตรงนี้จะเป็นแดงเลือดหมูแต่ว่าท้องผ้าทั้งหมดเนี่ยจะเป็นร้อยดาวมีเขียว เขียวมีฟ้ามีแดง มีแดงแล้วก็มีเหลืองอะเพื่อความแบบเอ๊ะไกด์แพทจริงอ่ะป่าไปชมกันใกล้ๆเลยจ้า ให้คุณผู้ชมได้เลือกเลยเนาะ นี่เลยนะคะ ช้อปปิ้งออนไลน์นี่แหละค่ะใกล้เคียงที่สุดเสมอเหมือนมาช็อปที่สุรินทร์เหลาเลย ขนาดนี้ก็ใกล้เคียงที่สุดแล้วนะคะ ทุกผืนไกด์แพทจับเองคัดมาเองแล้วก็ให้ในราคาเบาๆเพราะว่ามีค่าขนมไกด์แพทกว่าจะตัดต่อเสร็จส่งพัสดุนะคะแล้วก็แม่ค้า เขาก็จะได้มีกำลังใจไกด์แพทก็ได้มีกำลังใจสำหรับเบอร์3นี้ เลยจ้า สวยไหมสวยไหม ต่อไปเป็นเบอร์4 number 4 นะคะสุรินทร์ Thai Silk very beautiful ไหมกดไลค์ให้หน่อยเบอร์4กับเบอร์3ต่างกันตรงไหน ต่างกันคนละผืน <laughs> เพราะว่ามันเป็นเบอร์3และเบอร์4ไงจ้า อ่ะมาชมนะคะสำหรับเบอร์4 ถ้าถามความชอบนะคะ ก็แล้วแต่ค่ะ จริงๆแล้วมันก็ใกล้เคียงกันเพื่อเอามาให้ชม2ผืน ให้คุณผู้ชมได้เลือกแล้วก็จะได้ไม่ต้องแย่งกันไงนะคะร้อยดาวเบอร์4ค่ะ นี่นะคะ งามบองามบองามบอ นางแบบงามบอผ้าไหมงามบอคุณย่าคุณยายนอนดูหรือเปล่าคะร้อนหรือเปล่า ดูช่องไกด์แพทนี่แหละค่ะเย็นสบายเบิ่งซื่อๆ เบิ่งซื่อๆบ่เบิ่งก็กดถูกใจให้นำในเด้อค่ะเด้อ เต้วเนวเต้วเนวเต้วเนวงามบ่เห็นไหมคะท้องผ้า จะเป็นเม็ดมะขามแต่ว่าตัวที่เป็นร้อยดาวก็คือสีเหลืองสีฟ้าสีแดงสีขาว นะคะ นี่นะให้คุณผู้ชมชมเหมือนมาช้อปปิ้งจับต้องเอง ขนาดนี้เลยดูก่อนนะคะ ดูก่อนดูก่อนตัดสินใจจะเอาเบอร์ไหนยังไม่บอกราคาให้คุณผู้ชมชมให้จบคลิป เพื่อให้คุณผู้ชมได้ตัดสินใจได้ถูกว่า ชอบผืนไหนเลือกเบอร์ที่ชอบเลือกลายที่ใช่เหมาหมดทั้งคลิปได้ยิ่งดี โอ้ยข่อยสิมีเงินซื้อบ่เจ้านี่เนาะเบิ่งซื่อๆได้บ่เบิ่งได้ค่ะกดถูกใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อเบอร์4ค่ะร้อยดาวหรือว่าร้อยเส้นสวยงาม3ตะกอผ้าไหมสุรินทร์จ้านำเสนอโดยไก่แพทจ้า ต่อไปเป็นเบอร์5ไม่ใช่รองเท้าเบอร์5นะคะผ้าไหมเบอร์5ฮ่าฮ่าใส่แล้วอารมณ์ดีเป็นลายโฮมโปร3ตะกอไม่ค่อยเห็นนะคะท้องผ้าเป็น เปลือกมังคุดนะคะแล้วตัวนี้จะเป็นสีแดงเลือดหมูแล้วก็มีขาวมีเหลืองไก่แพทนี่เจ้าเบิงจะเอาเว้าจังสีค่อยบ่เห็นเจ้าคลี่ได้ไหมคลี่ค่ะคลี่ให้ดูเบอร์5นะคะ ลายโบราณนะคะแล้ว3ตะกอเนี่ยโอ้สวย นี่นะคะ โฮปรอนะคะเป็นตระกูลของ ผ้าไหม มัดหมี่โฮนะคะโฮผู้หญิงอันนี้เป็นโฮปรอผู้หญิงก็ใส่ได้แล้วก็ทำลายมาให้คุณผู้ชมได้ใส่นะคะนี่คือเป็นออกเม็ดมะขามเป็นแดงอะไรนะเป็นโทนออกเปลือกมังคุดนะคะแต่เนี่ยโทนออกเปลือกมังคุดเนี่ยคือเปลือกมังคุดแต่ตัวนี้จะเป็นแดงเลือดหมู เพื่อความชัวร์นะคะ ก็ต้องแบบเอ๊ะขอดูใกล้ๆได้ไหมโอ้ได้เลยได้เลยได้เลย ได้เลยได้เลยเห็นไหมคะ ให้ดูกันใกล้ๆเลยเนาะเบอร์5ค่ะเบอร์5 ค่ะ เบอร์5นะ จ๊ะเอ ดูนะคะสวยไหมทีนี้ไกด์แพทจะนุ่งให้ชม เบอร์5นี่ค่ะ นุ่งสดหรือว่าตัดผ้าถุงสำเร็จหรือว่าแสก1ตัวได้เลยจ้า ดูนะคะ งามบองามบอสำหรับเบอร์5โฮปรจ้า ยังไม่จบค่ะครึ่งทางเองเอ๊ะเจ้าก็บอกว่ามีกี่ผืนต้องชมให้จบราคาด้วยค่ะยังไม่บอก ต่อไปเลยจ้า ค่ะต่อไปเป็นเบอร์6ท้องผ้าจะเป็นแดงนะคะแดงแต่ว่าเป็นแดงแบบว่าแดงส้มนะคะซึ่งถ้าไม่สวยไม่คลาสสิกไม่เลือกมานี่นะคะ เป็นลายเชิงนะคะเชิงล่างก็คือเป็นบายสีเนาะเรียกว่าลายเชิงนะคะ เป็นแดงส้มนะคะ เป็นแดงส้ม นะคะ ผ้าไหมทุกผืนคุณผู้ชมเชื่อไหมเวลาที่ไม่ถูกใส่เนี่ยจะไม่สวยเลยแต่ว่าพอเอามาเทียบกับตัวคนแบบนี้ แล้วก็จับใส่แบบนี้ นี่เห็นไหมคะ จับใส่แบบนี้ นี่ จับใส่แบบนี้ แล้วก็เวลาเดินไปแบบนี้อู้เจ้าคือใส่ผ้าไหมมาแต่ใสคืองามแท้อุ้ยคอยซื้อมาจากสุรินทร์อ้าวแล้วเจ้าไปสุรินทร์ได้บ่โควิดบ่โควิดนะมันก็โควิดอยู่แต่เฮาน่ะซื้อผ่านช่องไกด์แพท ฮัลโหลรับเบอร์นี้เบอร์7เบอร์7เบอร์8เบอร์9นี่แหละค่ะผืนนี้ สวยดีเห็นไหมคะเชิงดูคุณผู้ชมดูก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นไปดูใกล้ๆค่ะว่ามันเป็นสีอะไร มันเป็นสีอะไรนะคะ ดูเชิงเป็นลายเชิงนะคะ เชิงบายสีแล้วก็ข้างบนเหมือนจะเป็นดอกไม้ นะคะ เป็นออกส้มนะคะ แดงส้ม เอาเป็นว่าอะไรนะ เอาเป็นว่าเอาตามที่เห็นนะคะ <laughs> สีมันร้อยสีพันลายจริงๆค่ะ นี่เนาะ สำหรับผืนนี้รอคุณผู้ชมเป็นเจ้าของอยู่จ้า งามบองามบอ ต่อไปเป็นเบอร์อย่างวะ <laughs> จำบ่ได้ละเบอร์7ค่ะเซเว่นเป็นลายยอดฮิตเหมือนกันค่ะเพราะว่าแพทจะไม่ทราบแล้วคุณผู้ชมจะชอบสีอะไรเนาะ ก็อย่างบอกว่าราคาผ้าไหมเป็นราคาณปัจจุบันนะคะไม่ต้องน้อยใจไม่ต้องดีใจไม่ต้องรู้สึกเฉยๆเพราะตอนนี้ไกด์แพทยังไม่บอกราคาว่าผ้าไหมขึ้นราคาแต่พยายามตรึงราคาและคิดอยู่ตลอดอัดคลิปว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้คุณผู้ชมได้ซื้อได้แล้วก็แม่ค้าขายได้ไกด์แพทก็มีค่าทำงานเล็กๆน้อยๆนะคะใครที่ลงมาพื้นที่จะรู้ว่าไกด์แพทแสวงกำไรไม่ได้แสวงเลยช่วยเหลือแม่ค้าและคัดผ้าไหมที่คุณผู้ชมคิดว่าน่าจะเลือกเป็นลายประตูวังสำหรับเบอร์นี้นะคะเบอร์7ค่ะเป็นโทน เขียว เขียวเข้มนะคะเขียวเข้ม เป็นก้านมะลิไหมเขียวก้านมะลิเนาะ นี่นะคะ นี่ให้ชมเมื่ออยู่ในตัวคน อยู่ในตัวคนก็สวยนะคะ นี่นะคะ สำหรับเบอร์7ค่ะเป็นลายประตูวัง การมัดหมี่นะคะก็ สวย เนื้อผ้าก็ ปึ้งปึ้งงามบอเดี๋ยวให้ชมใกล้ๆดีกันเนาะ ค่ะเบอร์7ค่ะ number 7 ประตูวังนะคะเป็นลายโบราณเช่นเดียวกัน สังเกตเลยเวลาไปเดินตลาดเนี่ยจะเห็นลายเนี่ยอยู่เต็มเลยเพราะว่า ขายได้ขายดีขายได้ตลอดไงคะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะประตูวัง เขียวเหนียวซับเนาะ สำหรับเบอร์7จ้าเอ้ไกด์แพทย์ยังไม่บอกราคายังค่ะมีอีกกี่ผืนเพื่อให้คุณผู้ชมได้ชมจบคลิปแล้วจะได้ช้อปปิ้งได้ทันประมาณ10กว่านาทีเองนะจ๊ะ ชมผืนต่อไปเลยค่ะ เป็นเบอร์8ค่ะ number 8สำหรับคนที่ชอบ ออกโทนแบบสีสันสดใสสำหรับผ้าไหมเป็นลายประยุกต์เบอร์8นี้นะคะแกแพทย์ไม่แน่ใจว่าเขาจะเรียกว่า เขียวอะไรดีอะ เขียวมรกตดีกว่าเนาะเขียวมรกตสำหรับเบอร์8นะคะเป็นลายประยุกต์นะคะ ถ้ามีเป็นพิกุลแบบนี้จะอยู่ด้านล่างเสมอนะคะเพราะฉะนั้นไกด์แพทสลับข้าง <laughs> สลับข้างประจำนะคะ กว่าจะเป็นผู้ที่เรียนรู้พร้อมคุณผู้ชมเนี่ยความรู้เท่าหางอึ่งหางอึ่งจริงๆค่ะตอนนี้ก็พอรู้นะคะเพราะว่าปกติแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าสมัยก่อนเขานิยมใส่เฉพาะคนที่เป็นคุณย่าคุณยายแต่ตอนนี้ผ้าไหมสวมใส่ได้ทุกวัน เห็นไหมคะ เนี่ยเขียวมรกตเป็นลายประยุกต์ตรงนี้จะเป็นสีออกเป็นสีส้มแล้วก็แดงเลือดหมู เห็นไหมคะตัดเป็นแสกก็จะสวยเห็นไหมคะ ถ้าตัดเป็นแสกเนาะแล้วให้ชมว่าถ้าเวลาที่นุ่งในตัวคนมันจะเป็นยังไงเนาะ เห็นไหมคะ สวยทุกผืนละค่ะผ้าไหมแล้วแต่คุณผู้ชมจะนำไปทำเป็นประโยชน์อะไรนุ่งก็ได้ แสกก็ได้เสื้อก็ได้ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะจะบอกให้ เห็นไหมคะงามบอ นางแบบนี้ก็คือได้แค่นี้แหละค่ะ <laughs> ช่วยให้คุณผู้ชมได้มีความรู้สึกว่าเวลาอยู่ในตัวคนจริงๆคือมนุษย์เนี่ยนะคะผ้าไหมจะมีมิติและสวยทุกผืนโดดเด่นเป็นสง่าราศีแก่ผู้สวมใส่นุ่งสดผ้าไหมจะสวมใส่เย็นสบายเมื่อเจอนะคะอากาศร้อนเพราะฉะนั้นแนะนำคุณผู้ชมค่ะสามารถนุ่งสดได้แบบนี้เหมือนที่ไกด์แพนบอกนะคะเพราะว่าจะได้สัมผัสกับตัวเราแล้วก็จะทำให้มีความเย็นถ้าคุณผู้ชมเอาไปอัดกาว ไอ้ที่ผ้าอัดกาวมันก็อยู่ในตัวขาเราก็จะร้อนแต่ถ้านุ่งสดแบบนี้เห็นไหมคะเหมือนกับตัวนี้ที่ไกด์แพทนุ่งสดเอ้ยไม่ใช่นุ่งสด นุ่งสด โดยการไม่อัดกาวเหมือนตัวนี้นะคะ เหมือนตัวที่ใส่อยู่นี้นะคะอันนี้เป็นเบอร์8ขออนุญาตไปไวเนาะก็คือตัวนี้ไกด์แพทลืมบอกว่าอันนี้เป็นลายสกลนะคะและไกด์แพททำเป็นผ้าถุงป้าย2ตะกอแล้วก็ทำเป็นตะขอนะคะโดยที่ไม่ตัดผ้าไหมจะได้นำมาใช้แล้วเวลาที่ คุณผู้ชมน้ำหนักขึ้นก็เลื่อนตะขอนะคะนี่คือสำหรับลายสกลค่ะเดี๋ยวไปชมผืนสุดท้ายกันเลยจ้า เอ๊ะกระดิ่งแบบนี้ยังไม่จบค่ะเป็นผืนสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นผืนที่9รู้ได้เลยว่าในคลิปนี้ไกด์แพทโพสต์เป็นลายเบอร์มงคล9ผืนให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งเลือกเบอร์ที่ชอบเลือกลายที่ใช่ราคาจะบอกในผืนสุดท้ายนี้เลยจ้า ชมให้จบกันด้วยนะมีการนี่ไกด์แพทเจ้าคือลีลาแท้ลีลาลีลาลีลากะลาลีลาลีลาละกะลาลีลาลีลา <laughs> ร้อนมากเลยค่ะต้องทำให้เรารู้สึกไม่ไปร้อนตามอากาศค่ะคุณผู้ชมมันร้อนจริงๆอุณหภูมิเกือบ40องศานะคะผืนสุดท้ายเป็นเบอร์9ลายนพเก้าลายโบราณค่ะ ท้องผ้าจะเป็น น้ำเงินนะคะน้ำเงินฟ้านะคะฟ้าดีกว่าเป็นฟ้า นะคะ ยังไม่บอกราคาให้จบจบก็ลีลาแท้บอแมนค่ะถ้าคุณผู้ชมชมจบคลิปคุณผู้ชมจะเลือกได้ถูกหรือบางทีเหมาคลิปไกด์แพทก็โอ้ย ดีใจแทนแม่ค้าแล้วก็ตัวเองก็จะได้ไม่ต้องส่งคืนแม่ค้านะคะ นี่นะคะให้ชมนะคะถ้าเกิดว่าเชิงบนเหมือนกันนุ่งได้สลับแบบนี้ก็ได้นะคะก็คือเป็นลายเชิงบายสีลายนพเก้าสำหรับเบอร์9นี้นะคะอ่ะชมกัน เต็มๆนะคะจะไม่ ค่ะเนี่ยตัดเป็น แสกก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นผ้าถุง นุ่งสดก็ได้นะคะ สวยบอ งามบอค่ะมอ แล้วก็นุ่งสดแบบนี้ รู้สึกว่าใส่ส้นสูงนี่เริ่มเมื่อยแล้วค่ะ เพื่อคุณผู้ชมเลยนะคะเนี่ยปกติไกด์แพทจะไม่ใส่ส้นสูงถ้าไม่ใช่งานที่เป็นงานแต่งงานนะคะแต่ว่าเพื่อต้องการให้ผ้าไหมโดดเด่นก็ต้องสวมใส่ส้นสูงส้นสูงอยู่ ในตู้นี้มันนานแล้วไม่ค่อยได้ออกงานสังคมเอามาใช้นี่เลยนะคะเบอร์9จ้า เดี๋ยวไปชมลายใกล้ๆเลยจ้า สำหรับ ลาย นพเก้านะคะลายมงคล นี่นะคะเบอร์9ดูใกล้ๆเลยนะ เนาะให้คุณผู้ชมดูแบบเหมือนมาช้อปปิ้งที่สุรินทร์นะคะ ได้ใกล้ที่สุดหรือยังคะขอเบิ่งจักเทื่อได้บ่อ๋อได้ค่ะได้ค่ะได้ คือเจ้าก็ได้ยินข่อยเว้าเนาะ <laughs> เดาค่ะเดานะคะ เพราะฉะนั้น หมดแล้วค่ะสำหรับ ใน 9 ผืน ตัดสินใจได้หรือยังคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เลือกเบอร์ที่ชอบเลือกลายที่ใช่ราคาค่ะ ตอนนี้ผ้าไหมขึ้นราคานะคะ กิโลเป็นหลายพันเลยทีเดียว แต่ว่าเป็นการส่งตัวให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งผ้าไหม เนื่องจากว่าผ้าไหมขายแพงมากแม่ค้าเขาก็ อะไรนะเหงานะคะไกด์แพทก็เลยช่วยเหลือคุณผู้ชมได้รับชมช่องไกด์แพทเนี่ยคุณผู้ชมได้อานิสงส์นะคะช่วยเหลือร้านค้าที่ไกด์แพทเลือกมาโพสต์ลงช่องไกด์แพทไม่ได้เป็นเจ้าของผ้าไหมแต่เลือกลงมาลงช่องถ้าขายไม่ได้ก็ส่งคืนกลับไปแม่ค้าและไกด์แพทมีค่าขนมค่าทำงานการตัดต่อเล็กน้อยเพื่อคุณผู้ชมที่สนใจและก็ชอบผ้าไหมสุรินทร์ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและก็ F ไปนะคะตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะคลิปนี้ขายราคาพิเศษจาก 2,200 2,300 ตอนนี้ผ้าไหมเป็นประมาณเท่านี้แต่ไกด์แพทขอนะคะเล่นโปรนะคะเพราะผ้าไหมนี่คัดมาแล้วนะคะเป็นราคาอาบน้ำยาเย็บริมแล้วก็รวมส่งนะคะ 2,019 บาท 2,019 บาทติดต่อไกด์แพทมาได้ 0812571709 ไม่ซื้อก็กดถูกใจเป็นกำลังแรงใจในการถ่ายทำและก็ตัดต่อชม 10 กว่านาทีนะคะอัดวิดีโอนี้ประมาณแบบชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ลงคลิปอีกตัดต่ออีกนะคะเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ให้ด้วยแล้วก็แชร์ต่อนะคะไม่ซื้อไม่ว่าการคลิปหน้าต่อไปก็จะมีผ้าไหมที่นำมาโพสต์ชมหลากหลายราคาให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งนะคะเนื่องจากว่าคุณผู้ชมมีปัจจัยไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นในช่องนี้มีทั้งผ้าไหมราคาที่คุณสัมผัสได้ตามปัจจัยของคุณนะคะจนถึงหลักพันหลักหมื่นก็มีมาแล้วที่เคยโพสต์แต่จะดูว่าช่วงนี้นะคะเศรษฐกิจซบเซาไกด์แพทก็เลือกผ้าไหมที่ ลายสวยๆแล้วก็ อะไรนะราคาเบาที่สุดแต่ก็ขึ้นราคาเราก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วยคุณผู้ชมมาไม่ได้คุณผู้ชมก็เลือกช็อปแบบนี้ก็ได้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมและก็คุณผู้ชมที่เดินทางมาจากพัทยาชลบุรีอยากมาเห็นบรรยากาศจริงๆด้วยขอบคุณที่สุดเลยนะคะถ้ามีโอกาสยินดีต้อนรับไกด์แพทพาเที่ยวฟรีไม่มีค่าตัวเลยนะคะคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ อย่าลืม F มานะคะบ๊ายบายค่ะ